ลายงานละเอียดมากค่ะ งานดีมากเลยค่ะผ้านี้ ผ้าพลิ้วมาก
เท่าไหร่นะนะหมอ
อันนี้ทาง3,300ค่ะ
3,300นะ
จ้ะ3,300นะคะตัวนี้
อ๋อ
สวยมากค่ะ โคมกระแสเปียว ไหนๆก็ไหนๆอันนี้ก็ร้อยดาวค่ะ แต่ร้อยดาวก็จะไม่เหมือนกันนะคะย้อมครามแต่ละครั้งแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นร้อยดาว
เออ
เนี่ยค่ะ อันนี้จะออกเป็นโทนสีฟ้า
ย้อมครามสดนะทุกคนโทนฟ้าเลยนะ
จ้ะ อันนี้เป็นโทนฟ้าเลย
มาหมอกลางใหม่อีกสิเมื่อกี้สวยๆมันเหมือนลายบันไดสวรรค์เลย
เนี่ย ใช่ใช่คล้ายๆค่ะบันไดสวรรค์มันจะใหญ่กว่านี้แต่อันนี้ร้อยดาวมันก็จะเป็นเล็ก
ไอ้เนี่ย ร้อยดาวมันก็ ทำถี่มากเลยผืนเนี้ย
ๆใช่ถ้าเกิดแบบเราใส่ทำให้หุ่นเราเพรียวด้วย
อืม
ตัวนี้ค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ค่ะเป็นสีฟ้าตัวนี้
นะคะ สีฟ้านะคะทุกคน
อันนี้จะเป็นสีเหมือนน้ำทะเล นี่ค่ะย้อมแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันจริง
อันนี้มันเป็นลายอะไรนะเหมือนรวงข้าว
ๆคล้ายๆค่ะคล้ายๆรวงข้าวแต่ก็เหมือนดาวเรืองมากกว่า
เออเออใช่ใช่เหมือนลายลงมากกว่า
จ้ะ มันเป็นลายดาวเรืองนะคะ
อ่า
แต่ยังไม่มีชื่อเรียกดาวเรืองที่มีมันมีสองเส้นล้อมรอบค่ะ
อืม อืมอืมอืม
จ้ะ นะคะเป็นสีน้ำทะเลค่ะ
มีสี <coughs> ใช่คุยหน้านางหมดเลยนะคะ
จ้ะ เนี่ยค่ะ
ราคาเดียวกันนะสามพัน
ราคาเดียวกันค่ะ 3,300 ค่ะ3,300ราคาเดียวกันเลยค่ะ
สามพันสาม 3,300 นะคะทุกคน
สีนี้จะเป็นน้ำทะเล
อืม
มันก็จะเหลือบมันก็มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของมันค่ะ
อืม นี่อันนี้
อันนี้ก็ลายกังหัน
ลายกังหัน
โอ้ยใช่
กังหัน ใส่ตัวเอสด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะลายกังหัน
เอามาปรับตัวเอสใส่เหรอ
สามารถใส่ได้หลายงานนะคะลายกังหันมีหน้านางมีชายคุยค่ะ
อืม
ตัวนี้ลายกังหันเจ้าเดียวกันกับเมื่อกี้สีเขาก็จะได้เป็นสีน้ำทะเลค่ะ
อืม อืมเครือเดียวกันเนาะ
ค่ะเครือเดียวกันค่ะเป็นสีน้ำทะเลค่ะกังหัน
อืมสวยงามนะทุกคน
งานยกดอกนะคะ
นะ
นี่
ยกดอกนะเลื่อมสวยนะคะลายกังหัน
ค่ะสวยค่ะราคาเดียวกันค่ะ
อืม 3,300 บาทค่ะทุกคน3,300
ค่ะใช่ค่ะ
บาทค่ะ นะคะ
อันนี้ลายโฮลปล็อกค่ะ เดี๋ยวให้ดู คือนี้เป็นลายโฮลปล็อกค่ะตัวนี้
อืม
อันนี้ลายโฮลปล็อกเขาจะทำละเอียดมากนะคะย้อมจากครั่งแล้วก็หมักโคลนสีมันก็จะได้เป็นสีแบบม่วงกับแดง
อืม ม่วงแดงเลยนะคะ
จ้าม่วงแดงงานสามตะกอเหยียบเหาะนะคะมันก็จะมีลายเกล็ดดาวในพื้น เนี่ยค่ะ
หนาค่ะผืนนี้
จะผ้าหนาจ้ะ
หนา
ผ้าหนา
ไหมบ้านไหมครับหมอ
อันนี้ไม่ใช่ไหมบ้าน มันจะเนียนเรียบแต่ถ้าเป็นไหมบ้านมันจะมีความ ตะปุ่มตะป่ำนิดนึงค่ะ
อืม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 เนี่ยนะคะทุกคน เนี่ยเจ้าของร้านนะ
ค่ะ
<laughs> โอเค
อันนี้ก็เนี่ยค่ะทั้งหมดเลยค่ะโฮลเกียรเดี๋ยวให้ดูโฮลเกียร อีกอันหนึ่ง
อืม
นี่จ้ะโฮลเกียรผ้านี้ผ้าหนามากเลยค่ะ อืม นี่โฮเกียบ
คนเกียกค่ะทุกคน
ค่ะสีสวย
เหมือนขั้นเป็นเหมือนลายน้ำเลย
ทำสีได้เข้มใช่ใช่ ค่ะ เหมือนลายน้ำเหมือนคลื่น เหมือนสะพาน
อืม อืม
เนี่ยค่ะ เหมือนข้ามสะพาน เป็นโฮเกียรนะคะ
เขามัดให้มันเป็นหยักๆแบบนี้หรือว่ายังไง
ใช่เขา มัดเขาตั้งใจค่ะเขาตั้งใจไม่ได้แบบบังเอิญนะคะ
<coughs>
เป็นงานตั้งใจค่ะ
เป็นงานตั้งใจเนาะ
เป็นงานตั้งใจย้อมจากข้างเขแล้วก็ใบสมอ นะคะแล้วก็ไปหมักโคลนนะคะตัวนี้
อืม มันคือเป็นงานตั้งใจให้มันเฉียงแบบนั้น
ใช่ค่ะตั้งใจให้มันเฉียงให้มันไม่เท่ากัน
อืม
มัดแต่มัดสองหัวนะคะ
อืม อืม
แล้วเอามาผสมกันมัดสองหัวแต่ละหัวจะไม่เหมือนกันเนาะ
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็เอามาทอขั้นต้องนับด้วยนะคะ
นะคะ
ขนาดความกว้างเท่าไหร่ แล้วก็เอามาทอนะคะ
อ่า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 
ตัวนี้เขาตั้งใจค่ะ
อืม
ตัวโฮเกียร
นะคะ ทุกคน
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลายโฮเกียรท้องงูเหลือม เนี่ย
มันเกียรติมีหลายหลายแบบเนาะ
หลายแบบค่ะโฮเกียรมีหลายแบบมากเลย
เขาจะทอให้
อืม
อ่า
มันมีสีเหลืองนะค่ะปุ๊บ
นี่ นะคะทุกคน อืม มีน้องเข้ามาแล้ว เอานะครับ มันเกียรติลายงูเหลือม
เนี่ย จ้ะนี่ก็เป็นท้องเหมือนท้องงูอะค่ะ
อืมอืมอืม
เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นลายเหมือนคล้ายๆท้องงูนะคะ ตัวนี้แต่ละสีสีไม่เหมือนกันนะคะ สีส้ม
อืมอืม
อันนี้ส้มแดง อันนี้ก็จะเป็นส้มน้ำตาลนะคะอันนี้ก็ม่วง
ค่ะค่ะ ค่ะใช่
ออกม่วงอันนี้ออกชมพู
อ่า
แต่ละสีทำค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะสีแต่ละสีจะไม่เหมือนกันเลย นะคะโหนี้เหมือนจะมัดง่าย แต่ว่าการย้อมยากมาก เพราะว่าด้วยความที่เป็นสีธรรมชาติ นะคะ
อืม
สีธรรมชาติมันจะไม่ได้ตามที่เราเป๊ะนะคะ
อืม
ย้อมหลายรอบมากกว่าจะได้
กี่ตะกอคะนี่
สามตะกอเหยียบหกค่ะ
สามตะกอเหยียบเหาะนะ